รีวิวไมค์ TNW A สามสิบ นะครับ กล่องก็จะเป็นขนาดไซส์เล็กๆนะครับ เปิดเข้ามาก็จะมีอุปกรณ์อยู่ สาม ชิ้นนะครับ ก็คือตัวรับสัญญาณ หนึ่ง ชิ้น แล้วก็ตัวไมค์สองอันนะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นไฟโชว์สถานะปริมาณแบตเตอรี่ของกล่องนะครับ เพราะตัวกล่องเนี่ยจะสามารถใช้ชาร์จตัวไมโครโฟน สอง อันนี้ได้ด้วยนะครับ อ๋อส่วนที่ชาร์จหลังกล่อง จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็น ยู เอส บี-C นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานไมค์กันนะครับ ถ้าเอาออกมาปุ๊บนะครับ เสียบใช้งานแล้วก็จะเป็นไฟสีอย่างนี้นะครับ เปิดปิดคือปุ่มข้างๆนะครับ กดค้างเพื่อจะปิดไมค์นะครับ ก็จะไม่มีแสงอะไรออกนะครับ กดอีกทีนะครับ ค้างไว้เพื่อจะเปิดไมค์ก็จะเป็นไมค์ที่ มีสีฟ้าปรากฏอยู่ หนึ่ง อันนะครับ ถ้ากดด้านข้าง หนึ่ง ครั้ง ก็จะเป็นสีฟ้า สอง อันนะครับ อันนี้จะเป็นโหมดตัดเสียงรบกวนนะครับ ก็สามารถกดอีกหนึ่งครั้ง เพื่อปิดโหมดตัดเสียงรบกวนได้นะครับ กด สอง ครั้งนะครับ ขึ้นแบบนี้ก็จะเป็นโหมดตัดเสียงนะครับ ก็คือตัดไปเลยนะครับ คือไอ้ไมค์ชิ้นนี้จะไม่มีเสียงเลย กดซ้ำสองครั้งจึ๊กๆนะครับ ก็จะกลับมาโหมดปกติ กด สาม ครั้งนะครับ อ่าอันนี้ก็คือโหมด Reverb นะครับ ก็จะเป็นเอฟเฟกต์เสียงนะครับ เสียงมีมิติอะไรอย่างเงี้ย กลับมาเหมือนเดิมก็สามารถกดย้อน สาม ครั้งนะครับ ก็จะกลับมาเป็นโหมดปกตินะครับ นี่ก็คือการใช้งานไมค์ TNW A สามสิบ นะครับ